โอเคค่ะ เรียนท่านวีรศักดิ์คำล้านรองผู้อำนวยการเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 4นะคะ ท่านศึกษานิเทศ ทั้งสองท่านนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนทุกท่าน และก็ครูวิชาการทุกโรงเรียนนะคะ ดิฉันนางสาวพรนิภาศรีโชคตัวแทนครูวิชาการโรงเรียนบ้านนาประชุมนะคะนำโดยนายธนิศักดิ์ปัญญาคมผู้อำนวยการโรงเรียน <coughs> วันนี้นะคะจะมานำเสนอ กิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ผลการกิจกรรมการเรียนการสอนใน1 เดือนที่ผ่านมา ทำให้นะคะ ทำให้คุณครูแต่ละท่านได้ทราบถึงปัญหาต่างๆที่เกิดจาก การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะปัญหาการอ่านออกเขียนได้ของนักเรียนนะคะซึ่งเป็นจุดเด่นที่สำคัญ ทาง สำนักงานเขตพื้นที่นะคะก็ได้ ให้นโยบายนะคะสพทวิถีใหม่นักเรียนอ่านออกเขียนได้ปลอดภัยทุกคนแล้วก็จุดเด่นของโรงเรียนเราก็คือ แก้ปัญหาการอ่านเขียนส่งเสริมการอ่านเขียนวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ <coughs> ทางด้าน ผู้อำนวยการก็ได้ตระหนักและก็ เล็งเห็นความสำคัญนะคะ ในการแก้ปัญหานะคะจึงให้ ทางหัวหน้าวิชาการได้ หาวิธีการหากระบวนการนะคะที่จะมาแก้ปัญหาในจุดนี้นะคะ ซึ่ง ตามที่ ได้ หาวิธีการนะคะในรูปแบบของพาราโมเดลนะคะก็ได้ จัดทำนะคะ หนึ่งก็คือ plan นะคะได้ประชุมปรึกษาหารือวางแผนนะคะคณะคุณครู PLC กันนะคะตั้งคณะกรรมการดำเนินงานแล้วก็กำหนดเป้าหมายไว้อย่างชัดเจนเช่น นักเรียนต้องอ่านออกเขียนได้ แล้วก็พัฒนาขึ้นให้ได้นะคะภายใน ภาคเรียนที่2นี้นะคะ ต่อมา A action นะคะ ขั้นปฏิบัตินั่นก็คือพัฒนาคุณครูนะคะพัฒนาคุณครูในเรื่องของการใช้สื่อนวัตกรรม นะคะที่หลากหลายนะคะแล้วก็ค้นหานวัตกรรมต่างๆเพื่อที่จะ นำมาแก้ไข ปัญหา นักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้นะคะต่อมา R review นะคะ ขั้นทบทวนผลการปฏิบัตินะคะก็คือ กิจกรรมที่เราได้ นำกระบวนการมาใช้นะคะในการแก้ไขปัญหาเด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ถ้าเกิดมันมีปัญหาเกิดขึ้น นะคะไม่ว่าจะเป็นนักเรียน อ่าน ไม่ได้ ตามที่เราได้กำหนดเป้าหมายไว้นะคะก็จะมาทบทวนกันใหม่ PLC กันใหม่นะคะปรับเปลี่ยนวิธีการนะคะ ปรับปรุงให้พัฒนาให้ เด็กสามารถอ่านได้ค่ะต่อมา R assessment เอ้ย sorry ขอโทษค่ะ A assessment ขั้นประเมินผลนะคะขั้นประเมินผลก็คือ นักเรียนนะคะ การประเมินผลการติดตามนิเทศนะคะก็จะ ทำกันอยู่อย่างสม่ำเสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นขณะที่ ทำกิจกรรมนะคะ หรือว่า เราทำกิจกรรมนั้นเสร็จสิ้นภาคเรียนที่2แล้วนะคะเราก็จะได้รู้ทราบถึงปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ ก็จะได้มีแนวทางในการพัฒนาต่อไปในอีกระดับหนึ่งค่ะส่วนการรายงานของโรงเรียนบ้านนาประชุมนะคะก็ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ